Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามี รถคลาสสิกมานำเสนอกันครับคันนี้เป็น เชฟนะครับ Apache ครับ Panal เครื่อง หนึ่ง ยู แซด วี วี ที ไอ เกียร์ออโต้ครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ ห้องเครื่องนี่เก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เก็บสายห้องเครื่องโล่งแล้วครับ แอร์เย็นฉ่ำครับตู้หลังเป็นไมโครบัสนะครับเครื่องเสียงฟังได้เพลงเพราะครับเสียงใสๆมีจอหน้าหลังครับกล้องถอยหลังพร้อมมีซันรูฟด้วยครับ รถคันนี้เป็นรถช่วงยาวนะครับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนี่ก็ คงถูกใจครับเพราะพื้นที่ใช้สอยนี่เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ รถนี่พร้อมใช้นะครับเดินทางไกลได้สบายครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ ล้อก็เป็นอเมริกาเรซซิ่งครับแท้ๆนะครับเบิกใหม่ขอบสิบแปดครับผม เสียสรรพสามิตเรียบร้อยแล้วครับรถคันนี้ถูกต้องนะครับดูรถได้ที่นครนายกราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ใครสนใจก็ลองติดต่อไปนะครับผมทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ในนั้นมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยครับหรือว่าจะข้อความไปก็ได้นะ ลองนัดเวลาเข้าไปดูรถไปดูตัวจริงไปลองขับลองเทสดูก่อนครับเพื่อความสบายใจนะครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ ซื้อรถทางออนไลน์นี่แนะนำให้ ไปดูรถ ด้วยตัวเองด้วยนะครับนะอย่าเพิ่งโอนจองนะครับ รถมันจะเป็นของเรายังไงมันก็เป็นนะครับนะไม่ต้องรีบครับผมใจเย็นๆนะ ก็ถ้ามีเพื่อนก็ไหว้วานเพื่อนที่ใกล้ๆให้เข้าไปดูให้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนโอนจองไปแล้วก็โดนเบี้ยวนะครับอันนี้ทางช่องก็ ไม่ทราบนะครับจะช่วยยังไงนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดนี่คือต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับไปดูให้เห็นกับตาเพื่อความมั่นใจดีกว่านะครับก็ทางผมก็แนะนำเช่นนี้นะ ใครถูกใจก็ลองทักไปครับ โอเคโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ